นี่ไม่ใช่การสร้างรถไฟฟ้าแฮชแบ็กอีกรุ่น นี่คือการยิงจรวดนำวิถีเข้าสู่ใจกลางของตลาดรถครอบครัว ด้วยการออกแบบที่กล้าหาญและราคาที่สะเทือนทุกความเชื่อเดิม นี่คือ MG สี่ EV พายุลูกใหม่ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า รถยนต์ไฟฟ้าที่มีสไตล์และประสิทธิภาพ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพียงความฝันที่มีราคาแพงลิบ มองดูมันสินี่คือคำประกาศของความกล้าในทุกเส้นสาย ภาษาในการออกแบบ Emotional Dynamism ของ MG ถูกตีความผ่าน MG สี่ EV ได้อย่างทรงพลังและเป็นเอกลักษณ์ รูปร่างแฮชแบ็กที่ต่ำและกว้าง พร้อมกับเส้นสายที่ลื่นไหลแต่แฝงไว้ด้วยพลัง ดูปราดเปรียวราวกับนักวิ่งที่โน้มตัวออกสตาร์ท ไฟหน้าเลดอันเรียวบางที่ตัดกับช่องลมด้านหน้าที่ดูดุดัน หลังคาที่ลากลงอย่างสวยงามและท้ายรถที่ตัดเฉียบด้วยไฟหลังแบบผ่านแสง Full Width Light Bar ที่มีลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์มันดูไม่เหมือนรถในระดับราคานี้เลย มันดูราวกับรถคอนเซปต์ที่เพิ่งขับออกมาจากงานมอเตอร์โชว์ ทุกสัดส่วนสื่อถึงความเร็วและความทันสมัย โดยที่ไม่ได้ลืมหน้าที่การเป็นรถใช้งานในชีวิตประจำวัน และเมื่อคุณกดปุ่มสตาร์ทสีแดงอันเล็กๆ แล้วก้าวเข้ามาภายในคุณจะพบโลกที่แตกต่างอย่างน่าประหลาดใจ Interior ออกแบบด้วยแนวคิด Minimalist Tech ที่ผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายที่เป็นระเบียบกับเทคโนโลยีที่เข้าถึงได้ แผงหน้าปัดที่สะอาดตามีเพียงหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดเล็กแต่ชัดเจน และหน้าจอสัมผัสส่วนกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วที่ลอยเด่นอยู่กลางคอนโซลพร้อมระบบ MG iSmart ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างเต็มที่ วัสดุที่ใช้ดูทันสมัยและเก็บรายละเอียดได้ดีสำหรับระดับราคานี้ เน้นโทนสีที่สะอาดตาและความรู้สึกเป็นมิตรต่อการสัมผัส พื้นที่โดยสารรู้สึกกว้างขวางเกินขนาดตัวรถ อันเป็นผลจากแพลตฟอร์ม อี วี ที่ออกแบบมาเฉพาะ ทำให้พื้นที่ใต้พื้นราบเรียบและไม่มีอุโมงค์กลาง เพิ่มความสบายให้กับผู้โดยสารแถวหลัง มันคือการออกแบบที่เน้นผู้ใช้และความทันสมัย โดยไม่ทำให้ผู้ขับรู้สึก overwhelmed และนี่คือเหตุผลที่ MG สี่ EV ถูกกล่าวขานว่าเป็น Game Changer ตัวจริงด้วยราคาเริ่มต้นที่ท้าทายทุกอย่างในตลาดรถไฟฟ้าแฮชแบ็ก crossover ขนาดเล็ก ราคาอยู่ในระดับไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท มันทำลายกำแพงทางจิตใจของผู้บริโภคที่คิดว่ารถไฟฟ้าคุณภาพสูงต้องมีราคาสูงเสมอ ในราคานี้คุณได้แพลตฟอร์ม อี วี ล่าสุดจาก MG เอ็ม เอส พี Modular Scalable Platform ที่ออกแบบมาสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ แบตเตอรี่แบบ Cell to Pack ที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูง และสมรรถนะการขับขี่ระดับน่าประทับใจ มันเปลี่ยนรถไฟฟ้าจากสินค้าฟุ่มเฟือย เป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับครอบครัวรุ่นใหม่ได้ในชั่วข้ามคืน เพราะเมื่อพูดถึงสมรรถนะ MG สี่ EV ไม่ได้มาเล่นๆรุ่นท็อปที่มีมอเตอร์คู่ Trophy สี่ ดับเบิลยู ดี สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้เพียง สามจุดแปด วินาที ซึ่งเป็นตัวเลขที่อยู่ในระดับรถสปอร์ตประสิทธิภาพสูง แต่ในรุ่นมาตรฐานมันก็ยังคงให้ความรู้สึกขับขี่ที่ตอบสนองทันทีและลื่นไหลอย่างรถไฟฟ้าแท้ๆ จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำจากแบตเตอรี่ใต้พื้นทำให้การเข้าโค้งมั่นใจและทรงตัวดี การขับขี่ให้ความรู้สึกแข็งขันแต่ไม่กระแทก ระยะทางการขับขี่จากแบตเตอรี่มีให้เลือกหลายระดับ ตั้งแต่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขึ้นไปจนถึงกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร เพียงพอสำหรับการเดินทางในเมืองและทริประหว่างจังหวัดอย่างสบายใจ เอ็ม จี สี่ อี วี จึงเป็นมากกว่ารถไฟฟ้าราคาประหยัดคันหนึ่ง มันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าสงครามรถไฟฟ้าในตลาดมวลชนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วด้วยมาตรฐานใหม่ มันนำเสนอสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการที่สุด การออกแบบที่โดดเด่นและเป็นสากล เทคโนโลยีแพลตฟอร์มที่ล้ำสมัยสมรรถนะการขับขี่ที่น่าพอใจและที่ขาดไม่ได้คือราคาที่เอื้อมถึงได้จริง สำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าคันแรกที่ไม่ได้เป็นเพียง เครื่องมือเดินทาง แต่เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยและมีชีวิตชีวา โดยไม่ต้องยึดบ้านหรืออนาคตทางการเงินไปดียา เอ็ม จี สี่ อี วี คือคำประกาศที่ชัดเจนที่สุดว่า อนาคตขององค์การขับเคลื่อนไฟฟ้านั้น เปิดกว้างสำหรับทุกคนแล้วในวันนี้